สภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้นะคะล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนอากาศยังร้อนถึงร้อนจัดนะคะแม้ว่าอุณหภูมิไม่สูงเท่ากับช่วงก่อนสงกรานต์แต่ว่าต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศที่แปรปรวนเพราะว่าลมเปลี่ยนทิศทางด้วยนะคะส่งผลให้เกิดพายุฤดูร้อนคือจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเลยนะคะ นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนนะคะอากาศจะร้อนและร้อนจัดต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่โดยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเนื่องจากว่ายังมีลมใต้และตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณดังกล่าวค่ะส่วนด้านตะวันตกของประเทศและภาคใต้มีลมตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมค่ะอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดแต่ว่าจะไม่สูงเท่ากับช่วงก่อนสงกรานต์นะคะวันที่สูงสุดเนี่ยนะคะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสที่ภาคเหนือนะคะแต่ว่าสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสอำเภอเมืองจังหวัดตากตอนนั้น สิบห้า เมษายนนะคะก็เลยขอให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังดูแลสุขภาพเนื่องจากลมแดดกันด้วยอากาศยังคงร้อนถึงร้อนจัดและอย่างที่บอกไปอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ที่ภาคเหนือ
อืม
สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคอีสานอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคกลางค่ะ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะภาคตะวันออก สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสกรุงเทพปริมณฑล สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสและภาคใต้ฝั่งตะวันออกอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายนจะมีอากาศแปรปรวนนะคะเนื่องจากว่ามีลมพัดเปลี่ยนทิศทางเป็นลมฝ่ายใต้และตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีความชื้นเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะคาดว่าจะเริ่มที่ฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปประชาชนค่ะที่อยู่ประเทศไทยตอนบนนะคะระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนก็คือหลีกเลี่ยงนะคะการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาต่างๆที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ผลกระทบนะคะของภัยแล้งที่เกิดขึ้นก็คือยังมีอีกหลากหลายพื้นที่อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเราเริ่มกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ
ครับ